นมหนึ่งเดียวกัน นะครับมีแต่ความรักความสามัคคีนะ ก็ณวินาทีนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็มีความพร้อมที่จะจัดปีใหม่ แต่ มีคำว่าแต่นะฮะ เราก็ต้องดูภาพรวมของประเทศและนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับ แม้กระทั่งพี่น้องต่างจังหวัด
อืม
พี่น้องนครพนมที่ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ถามผมมาใน Facebook ทุกวันว่ามานี่ต้องกักไหมบอกตอนนี้ไม่กัก ถ้าท่านไม่ได้มาจากสมุทรสาครแต่ต่อไปไม่แน่ นะฮะเพราะหลายจังหวัด บางคนก็เดินทางมาจากจังหวัดที่มีคนติดเชื้อแล้วนะครับ ก็ยืนยันว่าตอนนี้นโยบาย กับมติของคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ย
ติดกันกว้างเลย
เราจะกักตัวเฉพาะสมุทรสาคร14วัน นะฮะ
นอกจากนี้ไปก็ตัดยาก
จังหวัดอื่นยังไม่กักแต่ต่อไปก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์รายวัน นะฮะ นี่ก็ต้องกราบเรียนว่าถ้าพูดถึงเทศกาลปีใหม่แล้วเราพร้อม ค่อนข้าง ผมว่า 100% เนี่ยเราจับได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นกับสถานการณ์ภาพรวมของประเทศและนโยบายรัฐบาลเป็นหลักซึ่งเราก็จะติดตามสถานการณ์โดยใกล้ชิดนะครับแต่ไงก็ตามถ้าสมมุติว่ามันจัดไม่ได้นะจำเป็นต้องเลื่อนเนี่ย บ้านชนเผ่าตรงนี้ก็ จะเป็น ผมพยายามปรับนะฮะปรับให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนนครพนมอำเภอต่างๆนะได้นำสินค้ามาขาย นะครับสำหรับ คนที่เดินทางท่องเที่ยวนะซึ่งนครพนมเรามีตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับเราอาจจะไม่มีงานอีเวนต์แต่ก็ นักท่องเที่ยวก็มากันตลอดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้นั่งเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งเป็นทางเลือกอีกใหม่ของนครพนมให้คนมาเช็คอินกันครับขอบคุณทุกภาคส่วนครับขอบคุณพี่